วันนี้เวลา 14:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางสาวจรวยพรหมพิชัยณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 สิริอายุ 83 ปีนางสาวจรวยพรหมพิชัยเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2480 เป็นบุตรของนายสวัสดิ์และนางคลอพรหมพิชัยสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร จากนั้นในปี 2520 ได้เข้ารับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ห้องควันเทียนสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังและเจริญในหน้าที่การงานตามลำดับโดยได้ ดำรงตำแหน่งประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 9 กรมมหาดเล็ก 904 นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสสนองพระเดชพระคุณเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด ทั้งนี้นางสาวจรวยเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาจนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยจึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญต่างๆได้แก่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มังกุฎไทยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตริตาภรณ์ช้างเผือกและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 4